บัดนี้ฟังบทสอนสำนวนก่อนสืบต่อ ขอเรียนเชิญทุกท่านมาฟังตานอันทะเลง ขอให้ฟังไปหากสิแจ้งผลเหตุเห็นประจักษ์โปรดตึกตองให้มันคักจังสิวันเห็นแจ้ง การแสดงพระธรรมนั้นบ่คือกันกับแนวอื่นสิให้มวนเด้อทึกคืออื่นบ่มีใดแต่อย่างใด ไผหากมวนก็หากได้แต่ต้องปีบเอาเองบ่ต้องเกรงใจพาแต่ว่าแถมนองเงิน พร้อม บัดนี้ฉันเสได้อ่านอานิสงส์เว้าถึงองค์กฐินทาน เว้าให้ฟังแต่เพียงนี้ บุญนี้โนมีเวลากะทำหน่อยบ่หลายปานบุญอื่นเฮ็ดได้เปียวละครั้งพระโคตังระเบียบการ เพิ่นว่าการทำทานถวายพระคุณเจ้าผู้เนาน้ำจำอยู่ ผู้ที่จำพรรษาตลอดไตรมาสแล้วก็ควรได้ลาภคุณ3 เดือนเพี้ยนผ่านพ้นถึงเขตจีวรการไผสิทานพระสงฆ์รับกะแต่เพียงกำหนดไว้ แลมหนึ่งคำเดือน11ถึงกลางเดือน12เป็นเวลากะทำใหม่ สาธาไทยกฐินทอดกำหนดนี้แล้วเลยนี้เป็นอื่นไป องค์พระศาสดามีพุทธานุญาตไว้เพียงน้อยกำหนดหมายเด้อโยมเด้อ ไผบุญหลายเหลือโตจังได้โมทนารวมจิตใจพงพองออกทรัพย์สินเงินทองสตากาบ่ขาดบิน จังได้เป็นกฐินกว่าสิเศษเรียบน้อยบ่เบิดน้อย โพดว่าเปียงนั่นละนา สาธาโยม โอ้ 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 โอ้ย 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 หนอ บัดนี้หันมาฟังบ่อนเบื้อง ตอนที่เกิดอานิสงส์โยมเอ้ย อานิสงส์กฐินทาน ห้าประการมีไว้ ผู้ใดศรัทธากล้ากฐินทานสิพ้นบาป ตาชั่วชีวิตนี้บ่มีเศร้าเก้ามอง ข้อที่หนึ่ง กิตติสัทโธ จิตติศักดิ์เกียรติกอง เสียงซาเสียงไก่ ไผได้ยินก็สาธุชื่นชมภิรมย์เลื่อน ข้อที่สอง ปิโยมนา ปกป้องประชาภาคพื้น เห็นแล้วก็ฮักหอม เทวดาพร่ำพร้อมเพิ่นสาธุโมทนา มีเมตตา แม่นตกลากำกะปกป้องละ ข้อที่สาม วิสาลโท แม่นสิตกไปห้องทางใดบ่ไหวหวั่น บุญนำทันแก่กล้า บ่กลัวย้านสันสาย ข้อที่สี่ อโสระโห ยามสิวิโยกย้าย วายชีพปลดลง บ่มีหลงกองบุญ เกิดคุณหนุนอยู่บนสีสู่สติตั้งบ่ลงไตตั้งเที่ยงหนอโยมโนม ข้อที่ห้า สุคติงยันติ ตายแล้วไปสู่เบื้องเมืองฟ้า บ่หม่นหมองนะ นี่ละโยมพี่น้องพ่อและแม่ผู้ทำทาน เว้าถึงองค์กฐินทานให้โยมฟังแต่เพียงนี้ เอวังที่ตอนหน้าอาตมาสิเซาให้ก่อน กะสิขอพักผ่อนไว้แต่เพียงส่ำนี้ที่นา จั่งคอยฟังนั่นละนา สาธาโยม โอ้ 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 โอ้ย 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 หนอ
อ้าว ไม่เห็นแล้ว
มันหมุนจ้าดิ
เอาพี่ดี
ลงลง
ตามมันก็ห่างจักมาทอเลยน้องพี่ อยากร่วมชีวิตกับแม่ฮ้าง
อะไร โอ้ จะถือขันดอกไม้
ขวามือที่ของท่านลงไปนะครับลูกสาวของคุณแม่โยมปุ๋ยวันนี้ นะครับนำมาถวาย นำมาจากเมืองจีนนู่นนะครับแล้วก็องค์พระประธาน
นั่งตรงนั้นเลยครับนั่งตรงนั้น นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ
ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมจตุปัจจัยทาน
พร้อมจตุปัจจัยทาน
ให้แก่พระสงฆ์
ให้แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ถ้ารับแล้ว
ถ้ารับแล้ว
ขอให้เป็นประโยชน์
ขอให้เป็นประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
บุตรภรรยาสามี
บุตรภรรยาสามี
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
สู่ไปสู่โลกหน้า
ไปสู่โลกหน้า
ขอให้ท่านได้รับ
ขอให้ท่านได้รับ
ถ้าตกทุกข์
ถ้าตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าสุขที่สุด
ถ้าทุกข์ที่สุด
ขอให้ กับนางรำนะครับ ก็ให้ได้นะครับ แต่ว่าจะเข้าไปฟ้อนรำปะปนกับนาง
จับไว้ก่อน มัน จับไว้ อย่าให้มันล้ม อย่าให้มันล้ม จับไว้เฉยๆ จับไว้เฉยๆ อย่าให้มันล้ม เออนิ่งๆนิ่งๆ เห็นมันวะ
เห็นแล้วเนาะ
โอเคขอบคุณมาก ถ้าไปเดินเข้ามาไปอยู่หน้าขบวนอยู่หน้าขบวนหน้าเดินเข้ามาแล้ว
ขอเชิญคุณแม่ม่อนนะครับเด้อรอบศาลาจะมาแล้วครับเนาะ คุณแม่ม่อน กับพร้อมทีมงานนะครับเนาะ กับ กฐิน ไปมากฐินกับรอบศาลานะครับเนาะ ขอเชิญเลยครับเด้อ สำหรับกระบวนนักฟ้อนเอากับอยู่ในจุดเก่านะครับเนาะคุณแม่ ไปรอบก็คือรอบศาลาเลยครับเด้อ เอาขอเชิญเลยครับเว้ย รอบศาลาเลยครับเว้ยกระบวนเอา กระบวนนางรำเพิ่นอยู่ในจุดเก่า เอา กระบวน กฐินนะครับเด้อรอบศาลา
สำหรับกระบวนกฐินนะครับ รอบศาลานะครับสามรอบ สำหรับนางรำนะครับกับรำถวายองค์
เอาสำหรับ มาเยือนเนาะครับเนาะ หมู่ 11 เฮา ต้อนรับคุณแม่มนเฮาเต็มที่นะครับ มื้อนี้ มีความภูมิใจนะครับเนาะ เพราะว่าขบวนฟ้อนเฮาก็สวยงามอย่างเต็มที่นะครับ แต่ขบวนเสือมือยังสวยงามนะครับ เยอะ ครับผม ขบวนฟ้อนเฮาหมู่หนึ่งเฮาก็บ่แพ้ไผคือกันนะครับ เอาเต็มที่นะครับ เต็มที่ จวดเข้าไป จวด
หลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมอัญเชิญ เสด็จลงมาอนุโมทนาสาธุการ ในกองกฐินของฝูงข้าทั้งหลายด้วยเทอญ สาธุ หันมาทางทิศตะวันตกครับ หันหน้ากลับมาองค์พระประธาน ปัจฉิมายะ ทิสายะ สัพเพเทวา อนุโมทันตุ ข้าแต่เทพธิดา เจ้าทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ทิศปัจฉิม มีท้าววิรูปักขะเป็นหัวหน้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมอัญเชิญ เสด็จลงมา อนุโมทนาสาธุการ ในกองมหากฐิน กับฝูงข้าทั้งหลาย ทุกตนทุกองค์ด้วยเทอญ หันหน้าไปทางทิศอุดรครับ ทางนี้แหละครับ ทิศเหนือนี่แหละครับ อุตตรายะ ทิสายะ สัพเพเทวา
ไปทีนี้ มา
เอาไป ส่งไปให้กรรมการรวมแล้วนะ
ไป
ไม่ออกเขาหาหน้าเจ้าภาพ
ที่อยู่ใกล้ชิดสวัสดีครับ โดยเฉพาะโย พุทธานัง aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe.
หนักๆเบาๆของท่านให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ภายในวังนาคินนั้น จะไม่มีห้องน้ำไว้บริการนะคะ
คลิปเลย
เอา
อย่าเพิ่งรอ
เอา
แล้วก็เนี่ย อันนั้นนะเดี๋ยวเอาท่าทอง
กลัวหินกระเด็นใส่หน้า
อันนะ
ลูกกระเป๋า
โอ้ได้2 เม็ดเนี่ย นี่มีจริงอ่ะนี่มีจริง
3 เม็ดเลย
เฮ้ยแบ่งกันได้เลยเว้ย
สามคน ตังมาดิแล้วก็ทุบบ้าง
เฮ้ยแบ่งกันเลยเว้ย
พอดีลูกสาว3 คนเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งขอ
โอ้แต่แปลกว่ะ
เอาเติ้งทุบเลยเติ้ง
ไม่มี3 เม็ดเลยเว้ย
ลูกสาว3 คนมาดีเลยเนี่ย มีฝีมีชื่อไหมครับขอโทษมีฝีมีชื่อไหม
แต่ละสีมีความหมายค่ะ เดี๋ยวเอาให้
เดี๋ยวลองแปล นี่ ได้3 เม็ดนะอัศจรรย์ไหม ลูกสาว3 คนเราบอกเราอยากได้
ค่อยๆทุบก็ได้ครับ ไม่เป็นไร
ทุบแรงนะเดี๋ยวมันเด็นหนี
เออ
แรง
ไปทุบใส่มุมอะไรวะเนี่ย
ตรงกลางแรง
เลือกมาแข็งเลยจริงเราได้ยินตำนานมานานแล้วนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยอ่ะ
เอาไม้มาลงไหมลูก นั่งซื้อน่ะ
เ
สวยเงามันเป็นธรรมชาตินะเนี่ย
ใส่มือดีมาดิ
สวยอ่ะ ปูนอย่างนี้มันธรรมชาตินะไม่ใช่ว่าคนทำนะ มีโครงมีอะไร ดูแต่อันนี้เขย่าเราจับครั้งแรกแล้วเราทดลอง
ทำไม
เรารู้
มันรู้เห็นไหมเห็นไหม
ว่าได้ขับมันแข็งคนโตบอกว่า
โอ้เห็นยังให้ถ่ายดูถ่ายไปที่
แล้วโผล่
ระวังมัน
ไงก็มันทำไง
ระวัง
ไม่ใช่เห็นได้ไง คุณอยู่นี่
ครับตาระวังตา
ไม่รู้อ่ะ
จบแล้ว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 
ไม่ใช่ทู่มาเม็ดเบลุ่มเลยนะ
เติ้ง
เบาลูกเบาลูก
ไม่ถูกแน่นอน
เติ้งจะแตกแล้วเติ้ง
มันมีทุบไม่แตกมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่แตก
ผู้ชาย
พี่